เวลาเช้าของวันที่สองพฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เสด็จพระราชดำเนินโดยรถไฟพระที่นั่ง จากสถานีจิตรลดา ไปทรงเยี่ยมราษฎรในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ด้วยทรงตั้งพระราชหฤทัยว่า จะเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรราษฎรด้วยพระองค์เอง เพื่อทรงทราบความจริงถึงความทุกข์ สุข อาชีพ และสภาพบ้านเมือง สภาพทางภูมิศาสตร์ เกี่ยวกับดิน น้ำ อันเป็นปัญหาสำคัญของชาวอีสาน ตลอดสองข้างทางเสด็จพระราชดำเนิน ทั้งทางรถไฟและรถยนต์ มีราษฎรมารอเฝ้ารับเสด็จอย่างเนืองแน่น คำบรรยายถึงความยินดีปรีดาของผู้มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทในเวลานั้น มิอาจหาคำแทนความรู้สึกทั้งมวลได้ ด้วยเป็นครั้งแรกที่พวกเขาได้มีโอกาสเข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถอย่างใกล้ชิดอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อน จังหวัดต่างๆที่ทั้งสองพระองค์เสด็จพระราชดำเนินถึง โปรดให้ใช้ศาลากลางจังหวัดบ้าง ที่ว่าการอำเภอบ้าง เป็นสถานที่ประทับเพื่อให้ราษฎรรับเสด็จ เสด็จพระราชดำเนินโดยรถยนต์พระที่นั่ง จากอำเภอสู่อีกอำเภอ แม้แต่ทางแยกระหว่างอำเภอ มีราษฎรเข้าเฝ้าตลอดเส้นทาง ในโอกาสนี้ได้เสด็จพระราชดำเนินทอดพระเนตรงานด้านการเกษตร ภูมิประเทศในพื้นที่ต่างๆ ตลอดทั้งทรงเยี่ยมทหารและตำรวจด้วย การโดยเสด็จพระราชดำเนินในครั้งนี้ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้ทอดพระเนตรศิลปะวัฒนธรรมของชาวอีสาน ได้แก่โบราณสถาน วัด พระธาตุสำคัญในพระพุทธศาสนา มีโอกาสเห็นประเพณีของท้องถิ่นต่างๆ เช่นการแห่ปราสาทผึ้ง การแข่งเรือ และลอยกระทง ชาวนครพนมได้จัดพิธีบายศรีทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย เป็นครั้งแรกที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้ทอดพระเนตรบายศรีที่จัดขึ้นอย่างงดงาม มีผู้ฟ้อนรำด้วยวัฒนธรรมที่แปลกตา ท่ามกลางความชื่นชมยินดีของราษฎร เป็นอยู่คือ ข้อเขียนของท่านผู้หญิงเกณฑ์หลงสนิทวงศ์ณอยุธยา ได้บันทึกความทรงจำที่ประทับใจว่า เมื่อทั้งสองพระองค์ทรงยื่นพระหัตถ์พระราชทานให้ผู้เฒ่าที่คลานมาเฝ้า และเชิญด้ายสายสิญจน์ผูกข้อพระหัตถ์ด้วยพระพักตร์ที่อ่อนโยนและทรงเมตตา ประดุจทรงยอมรับความผูกพันระหว่างประชาชนและพระองค์เองชั่วกาลนาน ความวิจิตรงดงามของผ้าไหมเมืองอุบลเป็นที่กล่าวขานมาเนิ่นนาน ดังความในพระราชหัตถเลขาของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวบันทึกไว้ว่าผ้ายกไหมของเมืองอุบลหรือผ้าเยียระบับลาวนั้นสวยงามเป็นเลิศกว่าใคร ในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด เมื่อชาวอุบลได้เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เป็นภาพความประทับใจที่ไม่อาจลืมเลือน เมื่อได้พบว่าสมเด็จพระบรมราชินีนาถของพวกเขาทรงฉลองพระองค์ด้วยผ้าสิ้นไหมเงิน ยกดอกลายพิกุล ผืนที่พวกเขาพร้อมใจกันทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย เป็นของขวัญในงานพระราชพิธีราชาภิเษกสมรส และมีรับสั่งว่านุ่งผ้าสิ้นของชาวอุบล ให้คนอุบลเขาดู ความสัมพันธ์อันลึกซึ้งระหว่างสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถกับราษฎรผ่านผืนผ้าไหมนี้ ดังในบทความเรื่องความเป็นมาการที่ชาวอุบลร่วมกันทอผ้าสิ้นไหมทูลเกล้าถวายว่า สมเด็จทรงเจริญวัยในเมืองหลวงและทวีปยุโรปไม่เคยทอดพระเนตรชนบทถิ่นทุรกันดารมาก่อน ทรงทราบเพียงว่าถิ่นทุรกันดารมีความแห้งแล้ง ขาดแคลนและด้อยโอกาส แต่เมื่อได้เสด็จเยี่ยมราษฎรอีสานเป็นครั้งแรก ได้ทอดพระเนตรเห็นชาวชนบท นุ่งผ้าสิ้นไหมสวยสดงดงามมาเฝ้ารับเสด็จ ทั้งๆที่หมู่บ้านของตนเองฝนแล้งมา สามสี่ ปี ไม่ได้ทำนา มีความเป็นอยู่อย่างแร้นแค้นอดอยาก แต่ได้นุ่งผ้าไหม หน้าตาสดใสกันทุกคน การโดยเสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมราษฎรในภาคอีสานครั้งแรกนี้ ได้เป็นแรงบันดาลพระราชฤทัยที่จะรักษาความงดงามศิลปะของผืนผ้าแห่งภูมิภาคนี้ตลอดมาตราบจนปัจจุบัน